มาชมสวนอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้พี่จะพามาดูมะเขือพวงค่ะ โอ้โหเนี่ยตอนแรกเคยทำวิดีโอไปแล้วก็ถามคุณผู้ชมนะคะ ว่าตกลงมันคือต้นอะไรสรุปแล้วนะคะเขาคือมะเขือพวงนั่นเองนี่ทุกคนดอกเป็นพวงเป็นช่อแบบนี้นะคะมะเขือพวงแน่นอนนะคะนี่ ดอกเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็อย่างพี่เคยปลูกมะเขือพวงครั้งหนึ่งมันไม่ออกเป็นพวงค่ะ มันออกเป็นลูก มันออกเป็นลูกเดี่ยวนะคะ มันออกเป็นลูกเดี่ยว แต่นี่คือมะเขือพวง 100% แล้วก็ ทุกคนมะเขือพวงพี่ไม่เคยรู้เลยว่าเขามีหนามด้วยต้นมีหนามนะคะ นี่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 แบบนี้ เนี่ย มันจะมีสองแบบใช่ไหมแบบมีหนามแล้วก็แบบไม่มีหนามนะคะ นี่นะคะ ใบของเขาก็จะเหมือนมะเขือทั่วไปมะเขือเปราะทั่วไปนะคะนี่แล้วก็ ต้นสูงมากทุกคนต้นนี้ใหญ่มากสูงมากเนี่ยอายุนี่คือเกือบจะ1ปีแล้วนะคะ อายุประมาณ 6-7 เดือนนะคะ ต้นนี้นะคะ 7 เดือนประมาณนั้นนะคะ เนี่ยดูสิ ปรากฏว่าแบบสูงไปถึงนู่นเลยอะทะลุขึ้นไปจะข้ามกำแพงขึ้นไปแล้วอะ ประมาณโอ้ยเมตรกว่าๆนะคะ100 เซนเป็น1 เมตร เมตร 2 เมตร น่าจะประมาณนั้นเลยนะคะโอ้โหคือ สูงมากใหญ่มากแล้วก็ดอกเต็มเลยเนี่ยดูนะคะเนี่ยทางนั้นก็มีดอกเต็มเลย นี่นะคะ ตรงนี้ก็ดอกนะคะ ต่อไปเราจะได้กินมะเขือพวงแล้วนะคะ ทุกคนนี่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 แล้วตรงนี้นะคะ มีมะเขือเปราะโอ้โหนี่มะเขือเปราะพี่กำลังจะ ปล่อยให้เขาเป็นสุกนะคะ จะได้เป็น เอาไว้เม็ดไว้ปลูกปีหน้านะคะมะเขือเปราะตรงนี้ก็โหย สูงมากทุกคนทำไมพี่ปลูกอะไรมันสูงสูง มีแต่คนบอกแล้วเธอปลูกอะไรเธอสูงมาก คือแบบมันสูงเหมือนคนปลูก <laughs> มันสูงเหมือนคนปลูกเลยนะคะ นี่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  โอ้โหมะเขือพวงนะคะ เดี๋ยวเวลาเขาออกลูกก็จะเอามาโชว์อีกทีนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปแค่นี้นะคะอ้าวเดี๋ยวก่อนแวะมาดูน้องพริกน้องพริกทำไมต้นนี้ทำไมเขาเหี่ยวอย่างเงี้ยรดน้ำทุกวันแต่ทำไมเหี่ยว ทำไมเหี่ยวจ๊ะเอ้ยนะโอเคค่ะ ไปแค่นี้นะคะทุกคน ลากันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ